ขออนุญาต
ครับมื้อนี้
พันค่าส่งเบิ่ง โอ้จะว่าว่าหยัง
อ๋อ ก็ลุยตมมาเนาะ มื้อนี้ พาแม่ออกค้ำมาเบิ่งแมคโคร
นี่ตัวมัน
แมคโคร
มันจอดตากแดด
จอดตากแดด ได้ยินข่าวว่าซื้อแมคโครใหม่ ซื้อแมคโครใหม่วะ
แมคโครห่างละล่ะมันห่างละ
<laughs> มันบ่ห่างกันใส่ได้อยู่
มันไม่มันใบมันใบมือเห่าวะ
<laughs> ไม้มือเฮาเก่ามือเขา แต่ว่า
ไอ้ขี้ได้อยู่ครับได้อยู่จกได้อยู่
จกได้อยู่ดอกซ้ำนี่ อ่ะอีกหนึ่งธุรกิจนะครับพี่น้องครับ ถ้าไม่ออก ค่ำ
เขาขี้สนิมมันดัดเจ้าตากฝน
มาเบิ่งแมคโครแมคโคร จอดตากแดดเพิ่นว่า อัน
ที่ต้นมัน
ซื้อจักบาทนี่
หลายแสนอยู่
เอาดีๆ
หลายแสนอยู่
แมคโครห่างไปขึ้นเบิ่งไปขึ้นเบิ่ง รับงานเด้อครับนี่ครับแมคโครห่าง <laughs> บ่ห่างหรอกก็บ่ห่างปานใดดอกเนาะ
มันห่างมันก็จะขี่ได้
รับงานนะครับนี่
นี่นี่ รุ่นใหม่
อีกหนึ่งธุรกิจไม่ออกคำ
รุ่นใหม่ประตูรุ่นใหม่
เนี่ย ใส่ก่อน
ใส่ก่อนเอา
อีกหนึ่งธุรกิจไม่ออกคำครับ
โอ้
โอ้
มีหอนที่เกี่ยม โถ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 มาอยู่ก่อนกูล่ะ
สิครับแมคโครต่อไปเศร้าเกี่ยวเขาแล้วมันวะ สิครับแมคโครครับ ผู้ใดอยู่ไกลอยู่ไกล อยู่แถวอัน แถว เขต พิบูล
อุบลคงเกียบ
อุบล
จีจีหวย
เฮ้ยอุบลอยู่ในแต่บ้านบ่ไกลเนาะ
เออ
ตาลสุมศรีเมืองใหม่โขงเจียม โทร ทักได้ครับพี่น้องครับรับงาน
รับงานเดี๋ยวไปครับเอง
อีกหนึ่งธุรกิจใหม่ของแม่ออกคำ
เดี๋ยวไปครับเอง
โอ้โหครับเปลี่ยนมาเนาะ อีกหนึ่งธุรกิจใหม่ของแม่ออกคำครับออกแมคโครใหม่
ครับโวยขี่
แมคโครห้าง
ขี่ว่าเป็นแต่สากกระเบือส่วนเนี่ย
<laughs> อ่าผู้ใดสนใจ สิติดต่องานก็ติดต่อมาเบอร์โทรผมก็ได้นะครับพี่น้องครับ เบอร์โทรก็ ศูนย์เก้าห้า สองหกห้า สี่ห้าสี่หกนะครับศูนย์เก้าห้า
ขึ้นเยอะขึ้นวะ
ศูนย์เก้าห้า
ซิว
สองหกห้า สี่
สี่หาสี่หก
สี่ห้าสี่หก
<laughs> ว่าจะว่าจำอะไร
ฮะ มิมมาอยู่ใต้คอมเมนต์นี่ล่ะ พี่น้องผู้ใดสนใจอยากขุดนั่นขุดนี่ รับขุดเบิดทุกอย่าง
เอ เอเป่า
ขุดคลองหนอกคลองน้ำขุดอัน โถส้วม <laughs> ก็ได้หรือขุด
ตลกนะ
ขุดกันแท่หน้าปั่นกันแท่หน้าขุดสาขุดหยังทักมาได้ครับพี่น้องครับ
อยากถมเพื่อนผัวเก่า
เบอร์เบอร์ หืม
อยากทบเงินผัวเก่าเมียใหม่บอกว่า
อยากถมเฮือนผัวเก่าเมียใหม่ เมียนอกเมียน้อยเมียใหญ่เมียหลวงกะทักมาได้ครับไปถมให้เบิด รับงานตลอดการ ธุรกิจใหม่ของแม่ออกค้ำ ทักมาได้เบอร์โทรกะ ศูนย์ เก้า ห้า สอง หก ห้า
สี่ห้าสี่หก
สี่ห้า สี่ หกอ่าเบอร์นี้แหละครับพี่น้องครับเบอร์ส่วนตัวผม
ห่อนเลย
แมคโครเพิ่นก็เอามาเฮ็ดธุรกิจใหม่เนาะของแม่ออกค้ำของครอบครัวเพิ่น
อันนี้มองนี่สิปลูกบ้าน
ของครอบครัวเพิ่น
อันนี้สิปลูกบ้าน
โอ้ โอ้บ่แต่ว่าเครื่องก็สิใช้ได้อยู่ดอกเนาะแต่ก็บ่ห่างปานใดหรอกขุดได้อยู่ดอกหมู่น่ะ โอ้โห ข้างหลังเกากึกเลย อ่าถือว่า
ทั้งหลังน่ะ ทั้งหลังนี่มันมีอยู่แต่ว่าเอาไว้เฮือน
บ่
เออ
บ่หมายถึงว่าเครื่องก็ดีหรอก เอ้า
ดีดีดุนนี่ใส่ขอถามเลยน้ำ
ราคาย่อมเยา กันเองทักมาได้ที่แถวโค้งเกียมพี่บูลตาลสุมสีเมืองใหม่อ่าเอาอยู่แถวใกล้ๆนี่แหละครับอุบลเนี่ยเดี๋ยวแวกอุบลนี่แหละ แต่ว่าแต่ว่าไกลบ้านไกลเมือง
น้ำมันมันบ่มีน้ำมันบ่ถึงแกทั้งหลังก็ได้ถอดทั้งหลังออก <laughs> มันหนัก
อีกหนึ่งธุรกิจใหม่นะครับ
ลบจะ
รถแมคโครแมวอันครอบครัวไม่ออกคำ
มักมักเฮ็ด มักดู
มักจก
อืม
ไป ป้าเพิ่นมาเบิ่งซื้อดอกมันจอดตากแดดช่วงนี้ก็คือสิบ่มีงานดอกเพราะมันหน้าฝนน่ะเนาะ
แม่นน่ะเฮ็ดหน้านำหน้าหน้านำเขาเจ้าบ่จก
แต่ว่าอืมแต่ว่าคัน เอา คันเอาไปอันเอาไปว่านเขาก็ไปไว้สิไปขวดว่านเขาให้ดอกนี่ <laughs> ว่านเขาได้เบิด <laughs> ว่าอยู่ป่านกันแท้
มองได้น้ำบ่น้ำบ่หงสิไปขุดไหน <laughs> ให้มันหงกว่าเก่า
ไป แค่นี้นะครับผู้ใดทักมาได้นี่คอมเมนต์ก็ได้ เบอร์โทรก็ทิมไว้คอมเมนต์นี่แหละ อีกหนึ่งธุรกิจใหม่ไม่ออกคำปะเฮ้าเมื่อวันนี้